คลิปนี้มาดูหลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญากันต่อนะครับ คลิปนี้จะ มาดูประเด็นหลักกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของการกระทำความผิดอีกนะครับ คือบทบัญญัติตัวเนี้ย เราลองมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า เวลาที่เราพูดถึงกฎหมายกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับ เราบอกว่าเออ การที่คนเราอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย มันต้องมีกฎเกณฑ์มีกติกาในการอยู่ร่วมกันนะครับโดยเฉพาะกฎเกณฑ์กติกาในเรื่องของความประพฤติเนี่ย ความประพฤติเช่นใดที่สังคมไม่ต้องการน่ะ ความประพฤติเช่นนั้นเนี่ยได้ถูกนำมาบัญญัติไว้ในกฎหมายนะครับ และความประพฤติเช่นใด ที่คนในสังคมในอดีตที่เขาไม่ต้องการให้มีขึ้นในสังคมนะเราก็จะพบว่าจะมีบทบัญญัติที่ สร้างขึ้นมาบัญญัติขึ้นมานะครับ ตั้งแต่บทบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องของ นี่ครับ ความผิด นะภาคความผิดทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่เรามีตอนนี้เรามีอยู่สิบสามลักษณะ ในสิบสามลักษณะในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยถือว่าเป็น กฎเกณฑ์กติกา นะเบื้องต้นเลยนะพื้นฐานเลยนะ ที่ในสังคมทุกๆสังคมต้องมีกฎเกณฑ์กติกานี้นะครับ และกฎเกณฑ์กติกานี้เนี่ย เป็นเป็นกติกาที่ว่าด้วยเรื่องของความประพฤติว่าความประพฤติเยี่ยงนี้ นะ เป็นสิ่งที่สังคมในยุคหนึ่งหนึ่งไม่ต้องการนะสังคมในยุคไหนไม่ต้องการนะ ก็คือทุกสังคมเลยครับเขาไม่ต้องการให้คนกระทำความผิด คราวนี้คนที่จะกระทำความผิดจะมีการกระทำความผิดในเรื่องใดบ้างล่ะ อันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรนะ คือบ้านไหนเมืองไหนเนี่ยเขาก็ต้องมีกฎเกณฑ์กติกาที่เกี่ยวกับความมั่นคงอะนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย มันวุ่นวายฮะก็คือถ้าถ้าเกิดคนคนปกครองเนี่ยไม่สามารถที่จะปกครองประเทศได้อย่าง อย่างอย่างอย่างมั่นคงอะนะ มันก็กลายเป็นมันก็ไม่มั่นคงไง นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ความความผิดที่เกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรเนี่ยจึงถูกบัญญัติเอาไว้ในลักษณะหนึ่งเลยนะ แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับการปกครองโอ้โหนะจริงๆแล้วประเด็นวันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องของการกระทำความผิดอีกนะแต่ว่าจะเกริ่นให้ฟังก่อนว่า ไอ้ไอ้การทำความเข้าใจเรื่องของกฎหมายเนี่ยนะ ตรงเนี้ย ถ้าเราทำความเข้าใจได้ว่าอ๋อกติกาของสังคมเนี่ยที่เขาบัญญัติในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายมาเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความประพฤติของมนุษย์ในสังคมนั้นๆหนึ่งๆนั้นๆว่า สังคมในในยุคที่มีการบัญญัติกฎหมายเนี่ยเขาไม่ต้องการใช่ไหม นะว่าเขาไม่ต้องการให้คนทำอย่างนี้อ่ะเพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนนะผมก็ไล่มาตั้งแต่เนี่ยความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงความผิดเกี่ยวกับการปกครองอย่างเงี้ยนะ เนี่ยความผิดเกี่ยวกับการยุติธรรมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องอันนี้ก็ค่อนข้างจะไกลตัวนะแต่ว่าไอ้สิ่งที่ใกล้ๆตัวเราก็คือความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายชื่อเสียงอย่างเงี้ยพวกการดูหมิ่นการนินทาหมิ่นประมาทว่าร้ายกันอย่างเงี้ยนะเรื่องเกี่ยวกับชีวิตทำร้ายกันนะฮะเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์ ลักทรัพย์กันฉ้อโกงกันหลอกลวงกันอย่างเงี้ย มันเป็นความประพฤติที่สังคมนะในอดีตนะคนในสังคมเนี่ยเขาไม่ต้องการแล้วคนในสังคมในอดีตเนี่ยเขาก็บัญญัติความรับผิดตรงนี้เอาไว้ อันนี้แหละครับบางคนก็ตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าบทบัญญัติบางตัวบางข้ออยากจะแก้ไขอยากจะจะเปลี่ยนแปลงทำได้ไหม มันก็ทำได้ตลอดนะฮะก็ ก็หาเสียงเขาสิฮะ พอหาเสียงได้แล้วก็ <coughs> ก็ไปยกร่างนะฝ่ายนิติบัญญัติเราก็มีใช่ไหมเรามีฝ่ายฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการที่เรียกว่าอำนาจอธิปไตยทั้งสามเนี่ยนะตอนนี้เราเรียนกฎหมายเนี่ยเราเรียนในสิ่งที่ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเขาเขาบัญญัติขึ้นมาให้เราใช้ไงฮะ ใช่ไหมอันนี้ เมื่อบัญญัติขึ้นมาแล้วมันเป็นกฎเกณฑ์กติกาของสังคมนะซึ่งคนในในยุคก่อนหน้านั้นเนี่ยยุคก่อนเราเนี่ยนะต้องเรียกว่ายุคก่อนเรานะ ต่างต่างก็มีมติเห็นพ้องต้องกันด้วยว่าเนี่ยกฎหมายตรงนี้เนี่ยต้องต้องมีกฎหมายตรงนี้ใช้บังคับนะถ้าไม่มีกฎเกณฑ์แห่งความประพฤติตรงนี้ใช้บังคับเนี่ยบ้านเมืองมันวุ่นวายใช่ไหมอย่างคนทำร้ายกันคนฆ่ากันเนี่ย แล้วจะถ้ากฎหมายไม่เข้าไปจัดการบ้านเมืองไม่เข้าไปจัดการเนี่ย คนก็จะนะจัดการกันเองฮะ ไอไอการที่คนเราจะต้องจัดการกันเองเนี่ยมันวุ่นวายนะอย่างอย่างใช้ระบบในอดีตเลยนะที่เราได้ยินได้ฟังว่าคือระบบตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยนะ ใครฆ่าคนนั้นก็ต้องนะได้รับการชดใช้ก็เอาพวกแห่กันไปนะ คนหนึ่งถูกฆ่านะคนหนึ่งอยู่บ้านนี้ถูกฆ่าอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ไปฆ่าคนอีกหมู่บ้านหนึ่งคนอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ตามมาฆ่าคนในหมู่บ้านนี้ถามว่าอย่างเงี้ยมันวุ่นวายไหมฮะวุ่นวายแน่นอน นะกติกาสังคมจึงจึงต้องมีกฎเกณฑ์ในทางกฎหมายอ่ะโดยเฉพาะกฎหมายอาญาเนี่ยเป็นกฎหมายที่ควบคุมความประพฤติของคนในสังคมนะไม่อยากให้ให้คนในสังคมต้องมีการประพฤติการปฏิบัติการดำเนินชีวิตเยี่ยงนี้เห็นไหมก็เลยบัญญัติเป็นกฎหมายตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมกฎหมายเกี่ยวกับเพศอย่างเงี้ย เราไม่ต้องการให้ให้คนมาข่มขืนใจกันน่ะคือถ้าจะรักใครใครจะพอใจใครอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องคุยกันดีๆเข้าตามตรอกออกตามประตูเห็นไหมก็คือก็ พร้อมหรือยังล่ะนะครอบครัวแต่ละครอบครัวก็จะสร้างครอบครัวกันใช่ไหมนะก็ว่ากันไปนะแต่อย่าลัดขั้นตอนอย่าช็อตขั้นตอนพอลัดขั้นตอนช็อตขั้นตอนเข้ามันก็กลายเป็นความผิดเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเพศอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาละครับผมเกริ่นมาตรงนี้นะก็เพื่อที่จะให้เห็นว่า ในเรื่องของกฎหมายมันมีเหตุมีผลไงถ้าเราเข้าถึงเหตุเข้าถึงผลของของเขาเนี่ยนะ เราก็จะเข้าใจเวลาเราศึกษากฎหมายแล้วก็เราก็จะเข้าใจนะอย่างประเด็นเรื่องของการกระทำความผิดอีกเนี่ย นะผมก็ตั้งคำถามว่าเออ ถามว่า กฎหมายเนี่ยเวลาที่ คนเราประพฤติ ผิดแล้วนะคือคือทำผิดกฎหมายแล้วเนี่ยแล้วก็ศาลก็ลงโทษไปแล้วนะ คราวนี้ปรากฏว่า พอลงโทษไปแล้วนะการลงโทษของศาลเนี่ยโทษในทางอาญามันมีอยู่กี่ตัวครับ นะติ๊กตอกติ๊กตอกนะสิบห้าเออมามาตรามาตราสิบแปดนะมีอยู่ห้าตัวนะฮะอันนี้ต้องจำเลยนะเนี่ยนะโทษในทางอาญาเนี่ยมาตราสิบแปดเนี่ย โทษสำหรับผู้ลงแก่ผู้กระทำความผิดมีดังนี้ ก็คือคำว่าโทษเนี่ยมีดังนี้มีดังนี้ดังไหนอ่ะนี่ไงฮะห้าตัว ประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์สิน ในโทษห้าตัวเนี่ยเวลาคนที่ทำความผิดไปแล้วเนี่ยแล้วแล้วแล้วเราต้องมีการฟ้องศาลนะต้องมีการฟ้องศาลมีกระบวนการผ่านกระบวนการพิจารณา จนศาลพิพากษาว่าเขากระทำความผิดจริง ถ้าเขาได้รับโทษประหารชีวิต จบไหมฮะ จบเลยตัดขาดออกจากสังคมเลยไอ้คนที่สร้างความวุ่นวายในสังคม สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นในสังคมด้วยการประพฤติผิดตามที่กฎหมายบัญญัติอย่างเงี้ย ก็เอาออกไปจากสังคมตลอดตลอดเขาเรียกว่าตลอดไปเลยนะ ประหารชีวิตก็คือการการฆ่า การฆ่าเท่ากับว่าเป็นการตัดตัดวงจรนะอุบาทจะเรียกว่าองค์องค์วงจรแห่งความชั่วร้ายอันนั้นออกไปเลยนะแต่การจะใช้นะวิธีการนี้ต้องแสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นเขาผิดจริงนะ แล้วก็โทษมัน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 หนักจริงนะเขาถึงจะต้องถูกตัดขาดออกจากสังคมตลอดกาลนานก็คือถูกประหารชีวิตนะคราวนี้โทษที่ลดหลั่งลงมาก็คือจำคุกนะจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์สินเนี่ยนะครับ คราวนี้นะผมก็เลยตั้งคำถามนะว่าเพื่อที่จะเข้ามาสู่นะฮะหมวดที่ว่าด้วยเรื่องของการกระทำความผิดอีกอ่ะโอ้ยังไม่เข้าอีกเลยนะเนี่ยนะฮะ ก็คือว่า เวลาที่ศาลตัดสินไปแล้วนะคือคนที่กระทำความผิดมาถูกจับมาถูกมาดำเนินคดีถูกฟ้องร้องคดีแล้วเนี่ย พอศาลพิพากษาไปแล้วเนี่ยนะ นะถ้าเป็นโทษประหารชีวิตก็จบจบไปเลยชีวิตคนนั้นไม่ต้องมาพูดถึงแล้วเพราะว่าตัดขาดออกไปจากสังคมแล้วแต่มันมีโทษที่ลดหลั่นลงมาก็คือโทษจำคุกเนี่ย ไอ้โทษจำคุกตรงนี้แหละครับถ้าเกิดคนที่ได้รับโทษจำคุกเนี่ย การจำคุกแน่นอนครับ ถ้าจำคุกตลอดชีวิตมันก็จบเหมือนกันนะก็คือจำคุกตลอดชีวิตก็คือแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเรามีระบบของราชทัณฑ์ที่ทำให้คนที่ต้องคำพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยไม่ได้รับโทษ จำคุกตลอดชีวิตจริงๆคือไม่ได้ถูกตัดขาดออกจากสังคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือว่าถ้าเขาอยู่ในคุกแล้วเขาทำคุณงามความดีนะได้มีการเลื่อนชั้นเลื่อนลำดับเลื่อนขั้นนะ มีนักโทษชั้นดีชั้นเยี่ยมโอ้โหนะถ้าเราไปศึกษากฎหมายราชทัณฑ์เนี่ย เราก็จะพบว่าอ๋อคนที่ถูก พิพากษาให้ลงโทษจำคุกแล้วเนี่ย แม้จะจำคุกตลอดชีวิตก็ตามนะครับ เขาอาจจะติดคุกไม่กี่ปีเขาก็ออกมาได้เพราะอะไรเพราะเขา เขาเขาทำตัวเขาเขาเรียกว่าเขาได้รับการแก้ไขความความรู้สึกนึกคิดแก้ไขความประพฤติของเขาแล้วอะ และเมื่อเขาแก้ไขได้เนี่ยนะเนี่ยกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็คือกรมที่ มีหน้าที่ นะดูแลก็คือมีหน้าที่จัดการเกี่ยวกับคนที่ต้องโทษจำคุกอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ได้รับการจะบำบัดจะปลูกฝังสิ่งดีๆลงไปนะให้ให้เกิดการทบทวนกระทำความผิดที่แล้วอย่างเงี้ยนะ คนที่ถูกจำคุกเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดเขา ได้รับโทษจำคุกแล้วเขา กลับเนื้อกลับตัวกลับใจไม่ไปกระทำความผิดอีกอย่างเงี้ย ถามว่า บทหลักกฎหมายที่ว่าด้วยการกระทำความผิดอีกจะ มาเกี่ยวข้องกับ บุคคลที่ได้รับโทษจำคุกหรือไม่คำตอบก็คือไม่เลยนะ แต่ที่เราต้องมีบทบัญญัติตรงนี้ก็เนื่องมาจากว่า บางคนเนี่ยนะ ทำความผิดแล้วนะ แล้วศาลก็พิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกนะ อันนี้แสดงว่าโทษประหารชีวิตเราจะมาลงโทษเขาอีกไม่ได้นะเพราะว่าเขาถูกตัดไปแล้วนะ โทษจำคุกเป็นโทษที่จะเราจะมาพิจารณาในข้อกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของการกระทำความผิดอีกนะฮะ ส่วนโทษกักขังปรับริบทรัพย์สินเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับนะหมวดนี้เลยนะทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนจับประเด็นตรงนี้ให้ได้ก่อน เป็นเรื่องเกี่ยวกับโทษจำคุกเท่านั้น ว่า ถ้า มีการกระทำความผิดอีกแล้วศาลพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุก หลักเกณฑ์หลักการตรงนี้ต้องต้องดูดีๆว่าในมาตราห้าสิบเก้าบัญญัติว่าผู้ใดต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุก ตรงนี้หมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยนะได้กระทำความผิด และมีการดำเนินคดีกับบุคคลคนนั้น จนศาลพิพากษานะถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุก คำว่าศาลพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกเนี่ย ตรงนี้ถ้าเกิดเราคนที่เรียนกฎหมายใหม่ๆเนี่ยนะจะไม่ไม่เข้าใจคำนี้นะผมผมเชื่อว่าจะไม่เข้าใจคำนี้แต่ถ้าเกิดฟังผมอย่างนี้แล้วนี่นะ น่าจะต้องทำความเข้าใจว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยมีอยู่สามชั้นนะก็คือศาลชั้นต้นศาลชั้นอุทธรณ์และก็ศาลชั้นฎีกา คราวนี้คำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ยถ้าถึงที่สุดในศาลชั้นต้นก็ก็จบเหมือนกันก็คือเรียกว่าคำพิพากษาถึงที่สุดอ้าวแล้วทำไมทำให้คำพิพากษาศาลชั้นต้นไม่ถึงที่สุดล่ะก็เพราะว่า คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขาอุทธรณ์ไงแหละครับ ฝ่ายโจทก์ก็อาจจะอุทธรณ์ก็ได้ฝ่ายจำเลยก็อาจจะอุทธรณ์ก็ได้ที่ไม่พอใจคำพิพากษาเนี่ยนะจะโต้แย้งคัดค้านคำพิพากษาเนี่ยก็สามารถกระทำได้เมื่อมีคำพิพากษาของศาลชั้นต้น คราวนี้แหละพอคำพิพากษาของศาลชั้นต้นมีอุทธรณ์ เราจะเรียกว่าคำพิพากษายังไม่ถึงที่สุดนะครับ คราวนี้พอเอาละ พอศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษา ปรากฏว่าคู่ความนะฮะแต่ละฝ่ายไม่พอใจอีกแล้วไม่พอใจผลแห่งคำพิพากษาของศาลชั้นอุทธรณ์นะถ้าพอใจก็ถึงที่สุด ไม่อุทธรณ์ไม่ไม่ฎีกาต่อไปใช่ไหมภายในกำหนดนะหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยคราวนี้เนี่ยถ้าคู่ความไม่พอใจ มีฎีกาคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ขึ้นไปอีกสู่ศาลฎีกาอย่างเงี้ยคำพิพากษามันก็ยังไม่ถึงที่สุดใช่ไหมจนกว่าจะศาลพิพากษาฎีกาจนกว่าศาลฎีกาจะพิพากษานั่นแหละ คำพิพากษาจึงจะถึงที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูคำพิพากษานะถ้าคำพิพากษานั้นเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาจบนะไม่ต้องไม่ต้องไปถามหาว่าถึงที่สุดหรือยังเพราะคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ย นะถึงที่สุดแล้วแต่คำพิพากษาศาลชั้นต้นก็ดีศาลอุทธรณ์ก็ดีจะต้องมีใบกำกับว่าคำพิพากษาถึงที่สุดนะเราจึงมีเขาเรียกว่าใบรับรองคดีถึงที่สุดอะ ในชั้น ในชั้นศาลชั้นต้นหรือศาลชั้นอุทธรณ์หรือแม้แต่ศาลชั้นฎีกาก็เถอะนะบางทีนะคดีมันมันมีสาขาออกไปอ่ะก็ต้องมีหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดมายันอีกทีหนึ่งนะศาลก็จะออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดให้นะ คราวนี้บทบัญญัติที่บอกว่าผู้ใดต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุก ก็เท่ากับว่าการหัวข้อกฎหมายที่บอกว่าการกระทำความผิดอีกซึ่งการกระทำความผิดอีกเนี่ยในหัวข้อนี้ผลของการกระทำความผิดอีกคือการเพิ่มโทษนะฮะ จับประเด็นตรงนี้เลยนะฮะผลของการกระทำความผิดอีกคือการเพิ่มโทษ ในในความผิดอีกที่เขาได้ทำความผิดอีกก็คือความผิดที่เขาทำซ้ำ นะตรงนั้นนะนะ คำพิบทบัญญัติในมาตรา เก้าสิบสอง บัญญัติว่าผู้ใดต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกนะประเด็นนี้พอได้มโนมโนภาพได้ concept ไหมฮะคือ concept ของของคนที่ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกแล้วเนี่ยก็หมายถึง คดีมันต้องถึงที่สุดก็คือคำพิพากษาถึงที่สุดจับประเด็นนี้ให้อยู่นะครับ แล้วก็ให้ลงโทษจำคุกโทษอย่างอื่นไม่เกี่ยวนะโทษประหารชีวิตไม่เกี่ยวโทษกักขังปรับริบทรัพย์สินไม่เกี่ยวนะเอาเฉพาะโทษจำคุกนะคราวนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขว่าเมื่อคนเราเนี่ยต้องคำพิพากษาคนกระทำความผิดนะต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกแล้วเนี่ย ในระหว่างที่เขายังรับโทษอยู่เนี่ยนะ เนี่ยตรงนี้นะถ้าและได้กระทำความผิดใดๆอีก ถ้าได้กระทำความผิด และได้กระทำความผิดถ้าและไอ้คำว่าถ้าและเนี่ยนะ ถ้าถ้าเราเราจะตัดทิ้งได้ไหมนะฮะ ก็คือ มันมันมันเป็นมันเป็นสำนวนไงเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตั้งตั้งตั้งแง่ตั้งงอนนะแต่ใช้วิธีจำฮะ ถ้าและโอ้โหได้กระทำความผิดใดๆอีกในระหว่างที่ยังจะต้องรับโทษอยู่ก็ดี คนที่ได้รับโทษจำคุกเนี่ยนะฮะ การที่รับโทษเนี่ยก็ต้องไปรับโทษอยู่ในคุกถูกต้องไหม ได้รับโทษนะคือคนที่ต้องโทษจำคุกแล้วก็ได้ได้รับโทษอยู่ก็คือถูกติดคุกอยู่อย่างเงี้ยในเรือนจำอย่างเงี้ย ในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับ เขาได้กระทำความผิดขึ้นอีกอ่ะโอ้ไปชกกันไปทำร้ายกันอย่างนี้นะ คือได้กระทำความผิดใดๆขึ้นอีกอ่ะนะเท่าที่มันทำได้นะคือในเรือนจำโอกาสที่จะทำความผิดซ้ำมันมันมีไม่ไม่เยอะหรอกฮะ ความผิดที่จะทำซ้ำก็คือพวกทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะฮะ พวกเกี่ยวกับทำร้ายเกี่ยวกับลักทรัพย์กันมีไหมยากนะนะแต่ก็อาจจะมีนะเพราะว่านะเท่าเท่าที่เท่าที่เราเราดูเนี่ยบางทีก็อาจจะมีการส่งเงินส่งทองให้กับ นักนักโทษที่อยู่ในเรือนจำเอาไว้ใช้ซื้อหาอาหารบางอย่างที่เรือนจำเขาเขาผ่อนปรนให้ซื้อกินได้อะนะอย่างนี้นะก็อาจจะมีลักทรัพย์กันบ้างอะไรก็บ้างแต่ว่าน้อยแต่ว่าโทษที่ได้กระทำความผิดในระหว่างที่ยังตั้งต้องโทษรับโทษอยู่คือการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรือนจำอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือภายในห้าปีนับแต่วันพ้นโทษ คือ <coughs> คนที่ ถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกนะจำคุกแล้ว แล้วก็พ้นโทษแล้วนะในระหว่างปีที่พ้นน่ะนะนับแต่วันที่ก้าวขาออกมาจากจากจากคุกอะนะจะได้รับการพ้นโทษเพราะบางทีก็จำคุกครบนะถูกจำคุกห้าปีครบห้าปีก็ออกมาหรือบางทีจำคุกไม่ถึงห้าปีได้รับพระราชทานอภัยโทษอย่างเงี้ย ก็ออกมาอย่างเงี้ยนะออกมาก่อนแต่แต่ก็ถือว่าพ้นนะพ้นโทษนะโดยได้รับพระราชทานอภัยโทษอย่างเงี้ย นะภายในเวลาห้าปีนับแต่วันพ้นโทษก็คือภายในห้าปีนับแต่วันที่ก้าวขาออกมาจากคุก นะภายในห้าปีเนี่ยนะเราเราเราใช้ศัพท์ภาษากฎหมายว่านับแต่วันพ้นโทษก็ดี มันมีสองเงื่อนไขเนี้ยนะ ปรากฏว่าถ้าคนคนนั้นเนี่ย ไปกระทำความผิดอีกครับโอ้ไปกระทำความผิดมาระหว่างห้าปีก็ดีหรือหรือหรือระหว่างที่อยู่ในเรือนจำนะไล่รับโทษอยู่ก็ดีเนี่ยอย่างเงี้ยไปกระทำความผิดอีกเนี่ยความผิดทางอาญาอีกเนี่ยนะคราวนี้แหละครับคนคนนั้นก็จะต้องถูกนะถูกถูกฟ้องร้องดำเนินคดี แล้วเมื่อถูกฟ้องร้องดำเนินคดีศาลก็จะพิจารณาคดีและพิพากษา ปรากฏว่าคนคนนั้นกระทำความผิดจริงฮะ เมื่อกระทำความผิดจริงการที่ศาลเนี่ยหากศาลจะพิพากษาลงโทษครั้งหลังถึงจำคุก นั่นแสดงว่า นะศาลก็ต้อง พิจารณาน่ะนะก็คือสืบพยานฟังพยานหลักฐานชั่งน้ำหนักพยานนะ จนจนเชื่อแน่โดยปราศจากข้อสงสัยว่าจำเลยกระทำความผิดจริงนะถ้าเกิดศาลสงสัยนะว่าจำเลยทำผิดหรือไม่ผิดเนี่ยตรงเนี้ยกฎหมายก็บอกว่าถ้าเราเรียนประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ย นะกฎหมายก็จะบอกให้ศาลบอกว่าเนี่ย ถ้าถ้าถ้าท่านสงสัยเมื่อไหร่นะท่านต้องยกฟ้องเขานะ <laughs> คือท่านต้องปล่อยตัวเขานะก็คือคือยกยกฟ้องเพราะเหตุที่พยานหลักฐานไม่ไม่พอฟังอ่ะยังมีข้อสงสัยมีข้อพิรุธว่าพยานนี้มันจะน่าเชื่อไหมอย่างเงี้ย ก็ ก็ศาลก็จะต้องนะปล่อยตัวจำเลยนะซึ่งหลักการหลักการปล่อยตัวจำเลยเนี่ยนะ มันก็จะเป็นหลักกฎหมายนะเพื่อความยุติธรรมเนี่ย นะ เเรามีภาษิตกฎหมายนะ บางทีการที่ศาลปล่อยตัวจำเลยเนี่ยนะ นะก็บอกว่าปล่อยตัวคนที่นะปล่อยตัวคนที่ทำผิดเนี่ยสิบครั้งเนี่ย นะคือปล่อยตัวคนที่ทำผิดสิบครั้งก็ยังไม่เท่ากับไปลงโทษคนที่บริสุทธิ์เพียงครั้งเดียวคนเดียวอะ เนี่ยอย่างนี้นะนี่คือนี่คือข้อคิดแห่งความยุติธรรมเนี่ยนะ และข้อคิดที่มันก็มีเหตุมีผลนะว่าเออเอาละในเมื่อคุณในเมื่อฝ่ายโจทก์หาพยานหลักฐานมาไม่ไม่ได้เนี่ยนั่นเป็นข้อบกพร่องของฝ่ายโจทก์เองอ่ะ คุณจะปรักปรำเขาแล้วคุณคุณหาพยานหลักฐานมาให้ศาลให้เชื่อไม่ได้เนี่ยศาลก็ต้องปล่อยฮะถึงแม้ถึงแม้ว่าบางทีเขาก็ทำความผิดจริงนะเนี่ยการปล่อยคนชั่วสิบคนนะ ยังไม่เท่ากับไปลงโทษคนที่บริสุทธิ์ คนเดียวอ่ะโอ้โหอันนี้ฟังฟังฟังคำนี้นะถ้าเข้าใจนะเราจะเห็นเลยว่า สปิริตของของของนักกฎหมายเนี่ยต้องอย่างนี้ฮะคือสปิริตเนี่ยคือให้ความเป็นธรรมอย่างนี้เลยอ่ะแม้ว่าจะต้องปล่อยนะบางทีบางทีผมก็ฟังฟังเนี่ยบางทีบอกว่าตำรวจจับมาแล้วศาลก็ปล่อยจับมาแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยโอ้หมดกำลังใจเฮ้ยอย่าคิดอย่างนี้สินะเราต้องคิดถึงความเป็นธรรมอ่ะถ้าเกิดจับมาแล้วแล้วแล้วพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาก็ทำความผิดอ่ะก็ต้องปล่อยเขาอ่ะแล้วแล้วจะไปบอกว่าทุกคนที่จับมาผิดหมดเลยเหรอนั่นถ้าแสดงว่าอ่า สำนึกในเรื่องของวิญญาณของความเป็นนักกฎหมายเนี่ยมันมันยังไม่มันยังไม่ครบไงใช่ไหมพอไม่ครบเข้าก็บางทีก็เข้าใจผิดว่าเอ๊ะจับมาแล้วศาลปล่อยศาลปล่อยการที่ศาลปล่อยนี่ก็เพราะว่าพยานหลักฐานมันไม่พอฟัง ก็หาพยานหลักฐานให้พอสินะถ้าพยานหลักฐานพอก็เมื่อไหร่ก็ศาลก็ต้องพิพากษาเมื่อนั้นบังคับให้ต้องพิพากษาอย่างนั้น นะประเด็นนะอันนี้เกริ่นให้ฟังว่าถ้าศึกษากฎหมายทำความเข้าใจอย่างนี้นะ เอาละครับ เงื่อนไขก็คือ ระหว่างที่รับโทษจำคุกนะไม่ใช่ระหว่างที่รับโทษประหารชีวิตนะไม่ใช่นะเพราะว่าประหารชีวิตแล้วก็ตายไปแล้วจะมารับโทษอีกได้ได้ยังไงนะจะมากระทำความผิดอีกก็ไม่ได้ระหว่างที่ต้องโทษจำคุกอยู่นะฮะตรงนี้ไปกระทำความผิดนะหรือ พ้นจากโทษจำคุกแล้วพ้นจากคุกมาแล้วแต่มันอยู่ในช่วงห้าปี ภายในห้าปีเนี่ยคุณจะไปทำ ทะเลอะทะล่าไม่ได้จะไปทำความผิดซ้ำอีกไม่ได้ใช่ไหมเหมือนกับบางคนบางคนนะได้รับโทษอ่าบางคนเป็นคนที่โอ้แข็งกระด้างมาก กล้าเกรี้ยวกราดนะแต่พอรับโทษจำคุกมาแล้วนะพ้นจากโทษมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นอุปนิสัยเขาเปลี่ยนไปนิดนึงนะก็คือความเกรี้ยวกราดจะลดลงเพราะว่าอะไรฮะเพราะถ้าเกิดเขาไปทำความผิดอีกภายในห้าปีเนี่ยเขาจะเพิ่มโทษเขาจะถูกเพิ่มโทษทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นบางคนเห็นว่าเออทำไมเข้าคุกมาแล้วผ่านคุกมาแล้วเขาเขาสงบเสงี่ยมเจียมตัว เพราะว่ามันมีมันมีโทษตรงนี้ค้ำอยู่ฮะ มันมีมันมีโทษไอ้ไอ้เนี่ยห้าปีค้ำอยู่ เมื่อไปทำความผิดนะแล้วศาลพิพากษาลงโทษครั้งหลังเนี่ยไอ้โทษครั้งหลังเนี่ย ศาลพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกอีกเนี่ยนะตรงนี้แหละครับกฎหมายบอกว่า คุณ เท่ากับว่าคุณไม่หลาบจำแล้ว เมื่อคุณไม่หลาบจำนะคุกนะที่คุณเข้าไปดัดสันดานอยู่ในคุกนะมันมันใช้กับคุณไม่ได้เพราะฉะนั้น ตอนตอนแรกใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นตอนหลังต้องต้องเพิ่มเพิ่มอีกนะเพิ่มแรงเขาเรียกว่าเพิ่มยาขนานแรงเข้าไปอีกก็คือเพิ่มจำนวน จำนวนระยะเวลาให้คุณติดคุกนานขึ้นนะนะก็คือให้เพิ่มโทษนะ ให้เพิ่มโทษนะที่จะลงแก่ผู้นั้น เท่าไหร่ครับ หนึ่งในสามของโทษที่ศาลจะกำหนดนะสำหรับความผิดข้างหลัง สมมติว่าความผิดข้างหลังเนี่ยนะฮะ ศาลบอกว่าเอาละ ความผิดครั้งเนี้ยมันมีอัตราโทษที่ฉันจะลงระวางโทษแก่เธอหนึ่งปีอย่างเงี้ยนะ ปรากฏว่ากฎหมายบอกให้เพิ่มโทษที่จะลงครั้งหลัง หนึ่งในสามโอ้โหหนึ่งในสามของปีหนึ่งที่ที่จะลงอ่ะสมมติเอางี้ว่าเอาตัวเลขง่ายๆแล้วกันนะฮะ ศาลจะลงโทษ ความผิดครั้งหลังนี่นะที่กระทำซ้ำมาเนี่ยนะสมมติว่าจะให้ลงโทษสามปี ก็ มาตรานี้เก้าสิบสองบอกให้เพิ่มโทษที่จะลงแก่จำเลยนั้นหนึ่งในสามของโทษที่ศาลกำหนดความผิดครั้งหลังเห็นไหมเมื่อศาลจำคุกเขาสามปีใช่ไหม ให้เพิ่มโทษหนึ่งในสาม หนึ่งในสามของของความผิดครั้งหลังก็คือหนึ่งในสามของสามปีคือหนึ่งปีก็เท่ากับว่าเขาจะต้อง ถูกเพิ่มโทษก็คือบวกโทษเข้าไปอีกหนึ่งปี จึงเป็นโทษที่เขาจะต้องได้รับในครั้งหลังนี้สี่ปีนะหนึ่งในสามนะของสามปีก็คือหนึ่งปีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมาตราห้าสิบ เก้าสิบสองเนี่ยนะก็คือหลักเกณฑ์หลักการที่ว่าคนกระทำความผิดที่ได้รับโทษจำคุกแล้วไม่หลาบจำฮะพอไม่หลาบจำก็ต้องมีมาตรการที่จะนะเพิ่มโทษให้กับเขาในการกระทำความผิดครั้งหลังนะอันนี้คือมาตราเก้าสิบสอง สอง ส่วนมาตรา เก้าสิบสาม กับมาตรา เก้าสิบสี่ เนี่ยนะ ก็ถ้าถ้าสามารถศึกษาอ่านได้ด้วยตนเองทำความเข้าใจได้ตนเองก็จะดีนะฮะแต่ว่ามันมีประเด็นที่ ต้องเอาไว้ทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะอย่างกรณีของมาตรา เก้าสิบสี่ เนี่ย ตรงนี้จะทำความเข้าใจยังไงนะครับมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ไปเพิ่มโทษกฎหมายไม่ต้องการให้เพิ่มโทษในกรณีของตามเงื่อนไขตามมาตรา เก้าสิบสี่ นะครับเอาละครับประเด็นเรื่องของการกระทำความผิดอีกเข้าใจแนวคิดในทางกฎหมายเข้าใจหลักเกณฑ์หลักการของทางกฎหมายเนี่ยมันก็ทำให้เราจำจดจำนะ หลักเกณฑ์หลักการของกฎหมายอาญาได้ไม่ยากนักนะครับ